สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะพามาทำ cayoperico heist นั่นเองนะครับผม เพราะว่ามีคนขอมาในวันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพยายามใช้แผนยอดฮิตที่เขาเล่นกันเลยนะครับผม เพราะว่ามีคนบอกว่าเขามีการอัปเดตการเดินใหม่หรืออะไรอย่างนี้นะครับผม เห็นเขาบอกว่ามีการการ์ด alert นะครับผม อันนี้ผมก็ต้องมาลองให้ดูนะว่ามีอะไรต่างไปไหมนะครับผมว่าเป็นอย่างที่เขาพูดกันไหมนะครับ ผมจะเดินลายปกติเลยนะเพื่อนๆแบบที่ผมเดินประจำนะครับผม เดี๋ยวอันนี้ผมก็จะ speedrun ไปนะครับเพื่อนๆเพราะมันจะได้ไม่เสียเวลามากนะครับผม โอเคครับผมพอเราขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็จะเดินลายปกติเลยนะครับผมปืนที่ผมเอามาก็จะเป็นลูกซองนั่นเองนะครับ น่าจะเป็นปืนยอดฮิตที่เขาเอามากันนะครับผม เดี๋ยวถ้ามันไม่ alert นะครับ ผมก็จะยืนเฉยๆนะครับสัก 2-3 นาทีเพื่อดูนะครับว่ามันจะ alert ตอนไหนนั่นเองนะครับผมว่ามีการเดินเปลี่ยนไปไหมจากของการ์ดนะครับผม
Anda por aquí. Lo vi hace un rato.
Watch out for the Mr. Rubio's personal bodyguards. They patrol this area. They will know every soldier on the island. Them you cannot fool, no matter what you are wearing. It would be rude not to check the safe, I think. This you will not regret taking with you.
โอเคครับผมก็จะตัดมาตอนที่ผมยืนรอมานานมากเลยนะครับ มันก็ยังไม่มีการ alert หรืออะไรนะครับผมไปเดี๋ยวผมลองเก็บของหลักดูนะครับ ว่ามันจะ alert ไหมนะเพื่อนๆ เพราะว่ามีคนบอกผมนะครับว่าเวลาเก็บของหลักปุ๊บเนี่ยคือจะ alert ทันทีนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะลองให้ดูนะว่าจะ alert จริงไหมนะครับผม
Scanner here. Okay, standard procedure with the Two. Cycle through the fragments and match them up to the target print. Did it work? We must be close now. And here we are. Again. Okay, time to focus, yes? This display case is bulletproof and bomb-proof. The only way in is the plasma cutter. One slip, you lose your finger. Big slip, well, just ask my uncle. Oi, you will have trouble sneaking out with this necklace. It is visible from space, I think. From what I can tell, they have sealed the drainage pipe.
โอเคครับผมตอน นี้ผมก็เก็บของหลักเสร็จแล้วนะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะ alert นะครับผมการ์ดก็เกิดปกติเดินปกติเลยนะเพื่อนๆผมก็งงๆเหมือนกันว่ามันอันนี้แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับผม ผมก็จะเดินออกเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปเก็บของข้างนอกเอานะครับผม
Well done. The compound is done. The only thing left to do is escape. Carry on like this and they will never know you were there. The airstrip exit point should be on your radar. You know, this time I think you may have broken him. Uh-oh. By the sounds of it, Mr. Rubio is getting back in his helicopter. Watch out!
I remember I once ran mission at nuclear reactor. Everything went smoothly until we realized how heavy is a brick of plutonium. Very heavy. Take my advice. You need to run fast, pack light.
อันนี้ก็คือผมเก็บของเกือบจะเต็มแล้วนะครับผม แต่เดี๋ยวอันนี้คือผมยิงพลาดเองนะครับผม อันนี้ผมเสือกไปยิงกล้องก่อนนะครับมันก็เลย alert นะครับผม การมันยิงทันนะครับข้อหนึ่งเขาได้ยินเสียงปืนนะครับผม แต่ว่าโดยรวมเนี่ยคือปกติมากนะครับ แล้วก็ alert ข้างนอกเนี่ยก็ยังได้ Elite Challenge เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เสียนะครับผม ก็เลยไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคือ ผมรอนานมากนะครับผม 2-3 นาทีคือไม่มีการ alert นะครับผม แสดงว่าเหมือนไม่มีอะไรปรับเลยดีกว่าครับผม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าเขาบอกว่ามันปรับมันตรง อันนี้ผมยังไม่รู้จริงๆนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ คืออันนี้ผมพยายามรอในเซิร์ฟแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม ก็เลยแปลกๆเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นบั๊กหรือเปล่าครับ ที่บางคนเจอนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมก็ออกปกติเลยนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะกด speed ไปเลยนะครับผม
Attack boats in the water. Be careful. Looks like Mr. Rubio is falling back.
โอเคครับผม ตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้เงินนะครับผม แล้วก็ Elite Challenge นั่นเองนะครับผม ก็ขอโทษด้วยสำหรับคนที่อยากให้ผมทำนะครับผม ก็ตอนนี้ผมได้ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมันไม่ได้ปรับอะไรเลยนะสำหรับผมนะครับ ถ้าบางทีบางคนโดนอาจจะบั๊กหรือเปล่าครับผม หรืออาจจะต้องหาแบบ เฮ้ย เรายิงตรงนั้นตรงนี้ผิดหรือเปล่าครับ การเดินครับผม ต้องระวังพวกกล้องพวกกาดที่จะเดินมาด้วยนะครับ บางทีบางคนอาจจะไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ เลยพอกลับมาเล่นแล้วยังไม่รู้การเดินแบบใหม่ของกาดหรือการเห็นศพหรือเปล่าครับผม อันนี้ขอโทษด้วยนะครับ อันนี้คือทำให้ดูแบบคลีนๆแล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้บั๊กประตูเลยนะครับ คือเล่นให้ดูปกติเลยนะครับผม นี่ก็ใช้เวลาไปนานกว่าปกติด้วยนะครับผม โอเคครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามกันเลยครับผม สวัสดีครับ